สาเหตุของการพบพระพิมพ์ต่างๆ ของวัดนี้ เกิดจาก เจดีย์ต่างๆเนี่ย ที่อยู่ในวัดเนี่ยเกิดชำรุดทรุดโทรม ไปตามกาลเวลาจึงเกิดการรื้อถอนขึ้น การรื้อถอนองค์เจดีย์เก่าๆที่ชำรุดเนี่ย ที่พังทลายเนี่ย ทำให้เกิด พบพระ มากมายหลากหลายพิมพ์ขึ้น จากการรื้อถอนเจดีย์เนี่ยพบพระเครื่อง มากมายไม่ว่าจะเป็นพระไม้แกะ พระบูชา พระเนื้อชิน หลายยุคหลายสมัย ส่วนพระเนื้อผงสีขาวเนี่ย ที่นิยมกันที่เรียกกันว่าพระกรุวัดสามปลื้มเนี่ย จะเป็นพระเนื้อผงสีขาว ต่อมาเรียกว่าพระวัดสามปลื้มนะจริงๆก็พระวัดจักรวรรดิหรือวัดสามปลื้มเนี่ยก็เป็นวัดเดียวกันจำนวนที่พบเนี่ยมีมากเป็นหมื่นนะในครั้งแรกๆ การแตกกุเนี่ยเขาบอกว่ามีถึง3ยุคนะครับ3ยุคนะในเรื่องของประวัติเนี่ยก็ไปหาศึกษากันเนาะนะครับ ในส่วนในวันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการพิจารณาเนาะ พระเนื้อผงวัดสามปลื้มเนี่ย ใครเป็นผู้สร้างเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยสร้างราวๆปี 2414 2415 นะตามข้อมูลนะ การ ขุดพบเนี่ย หรือการพบเจอพระเนี่ย มีการพบเจอกันมา 2-3 ครั้งและครั้งล่าสุดก็คือราวๆปี 2484 85 นะแล้วก็นำไปแจกให้กับข้าราชการทหารตำรวจ จึงเป็นพระที่นิยมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนวิธีการพิจารณาเนี่ยพระวัดสามปลื้มเป็นพระกุพระเก่าและเป็นพระเนื้อผง ซึ่งมีความผุกร่อนค่อนข้างสูง การที่เจอพระเนี่ยจะเจอองค์สมบูรณ์ค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่นะจะมีชำรุดอย่างองค์นี้ก็ชำรุดนะครับ องค์นี้ชำรุด นะมีร่องรอยของการ หักซ่อมมานะครับ ซ่อมเก่ามา พระส่วนใหญ่นะครับจะเจอ ชำรุดเรียกว่า 50-50 เลยที่จะเจอสภาพสมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์แล้วจะเจอสวยเนี่ยนะครับแค่ 10% เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผงสีขาวลงรักนะมาแต่ในกุ องค์พระเนี่ยจะค่อนข้างขนาดเขื่องเนื้อพระจะไม่แก่งนะแตกเปราะง่าย ด้วยเหตุนี้นะจึงชำรุดค่อนข้างเยอะ พุทธคุณโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยม นะ มีค่าคู่ควรแก่การ รักษาบูชานะใครมีแบบนี้นะครับ สวยๆนะส่งรูปมาเข้ามาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยครับ